สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเจ้า เอ โอ ดี หรือว่า Alway On Display นะครับ เป็นทีมฟุตบอลตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีอาร์เซนอลนะฮะบาร์เซโลนาสเปอร์เอเวอร์ตันนะครับ หรือรวมถึงไทยแลนด์ ผมทำให้หมดแล้วนะครับ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้ก็จะสามารถที่จะตั้งค่าได้ ส่วนรุ่นที่สามารถทำ Alway On Display ได้นะครับ ก็เป็นรุ่น Mate สามสิบ Pro P สี่สิบ P สี่สิบ Pro นะครับ Nova เจ็ด ตัวใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่ารุ่นเอาง่ายๆครับ รุ่นที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ จะสามารถทำได้ของ Huawei ส่วนมากก็อยู่รุ่นพวก flagship หรือว่ารุ่นเรือธงนั่นเองนะครับอ่ะขั้นตอนและวิธีการมีอะไรบ้างนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ใต้คลิป YouTube นะฮะ มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ พอแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะลิงก์เข้ามาที่เบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ คุณก็จะเจอไฟล์ตัวนี้ ไฟล์เจ้า เอ โอ ดี นะครับ มันก็จะมีชื่อทีมฟุตบอลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับแอตเลติโกมาดริด บาร์เซโลนา เชลซี ลิเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลนะครับ แมนยู เรอัลมาดริดนะครับ ไทยแลนด์ รวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะเอาเจ้าตัวเชลซี ผมก็แตะเข้าไป พอแตะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาลงตัวเครื่องก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อดาวน์โหลดลงตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาไปที่ไฟล์นะครับ เราก็ไปที่จะเก็บภายใน เลือกดาวน์โหลด แล้วก็เบราว์เซอร์ เราจะเจอไฟล์เชลซีที่เราดาวน์โหลดมานะครับ พอเราเจอแล้วกดนะครับ ย้ายหรือว่า Copy ก็ได้ ผมเลือกย้ายไปเลยนะครับ ไปที่พื้นที่จะเก็บภายใน ไปที่หัวเว่ยนะครับ กดย้ายมานี่นะครับ ย้ายมาตรงนี้ พอขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวหน้าจอหลัก and wallpaper เลือกแสดงผลตรงนี้ก็ได้ หรืออีกอันนึงนะครับ สามารถเข้าที่จอแสดงผลและความสว่างตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเลือกแสดงเสมอได้เช่นกันสองทางนะ ถ้ายังไม่เปิดก็เปิดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่ด้านล่างรูปแบบนาฬิกานะครับอ้อฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัว P สามสิบ P สามสิบ Pro ต้องอัปเดตเป็น Emotion ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง นะครับ รวมถึง Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ Pro ด้วยนะครับ ต้องอัปเดตเป็น Emotion ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ถึงจะเปลี่ยน เอ โอ ดี ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ สิบจุดหนึ่ง มันจะไม่มีให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เพราะเราต้องใช้การดาวน์โหลดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับนะต้องไปอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จให้เราแตะมาที่บอกไปแล้วนะครับ แตะมาที่ในส่วนของตัว ผมขออนุญาต back กลับให้ดูก่อนนะครับ แตะมาที่ดาวน์โหลดเพิ่มเติมตรงนี้ เพื่อจะดาวน์โหลดในส่วนของตัว เอ โอ ดี มา หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุดเลือกตัวฟรียอดนิยมนะครับ เลือกมาสักหนึ่งอัน อันแรกก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จให้เรากดดาวน์โหลด อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะให้เรากำหนดใช้ เรายังไม่ต้องกำหนดใช้นะครับ ให้เราออกมานะครับ ออกมาที่ในส่วนของตัว ไฟล์นะครับ ถ้าเรากดปิดไปแล้วก็เข้ามาที่ในส่วนของตัวไฟล์ แล้วก็เลื่อนมาที่ในส่วนของตัวที่จะเก็บภายใน แล้วก็มาที่หัวเว่ยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไปที่ทีม นะครับ แล้วก็ไปที่หัวเว่ย เอ โอ ดี ตรงนี้ เราจะเจอไฟล์ทีมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับเขียนว่าเมื่อสักครู่นี้ให้รู้ว่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่เองนะครับเพิ่งดาวน์โหลดมา แล้วกดไปที่อื่นๆนะฮะแล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อ เราก็กดค้างไว้นะครับ เราจะคัดลอกรายชื่อออกมา กดยกเลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ back กลับมา อ่า เราคัดลอกชื่อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเปลี่ยนชื่อที่แทนตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดค้างไว้ กดอื่นๆ กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ลบชื่อตรงนี้ออก อ่า แล้วก็วางตัวที่เราดาวน์โหลดมาแทนชึบนี่นะครับ ก็จะเป็นชื่อ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมากดนะครับ ย้าย แล้วก็เลือกไปที่ทีม ไปที่ เอ โอ ดี กดย้ายเลยนะ เพราะเราจะแทนที่ไฟล์ไปนะครับ มันจะเลือกให้ข้ามแทนที่เก็บไว้ เราเลือกแทนที่ได้เลยนะครับ มันจะเป็นตัว Alway On Display รูปทีมเชลซีของเรา ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ไปที่หน้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอย่าปิดนะครับ กดกำหนดใช้ แค่นี้เอง จบแล้ว เราก็จะได้ เอ โอ ดี Alway On Display รูปทีมฟุตบอลที่เราชอบแล้วนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะเป็นเชลซีแล้วนี่นะครับ ทุกๆครั้งที่เราล็อกหน้าจอนะครับ เอ โอ ดี มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปเชลซีแบบนี้นะฮะ ก็ใครชอบทีมไหนก็ไปเลือกเปลี่ยนตามตามต้องการได้เลยนะครับ แมนยู ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ท็อตแนมสเปอร์ รวมถึงไทยก็สามารถทำได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ